สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมา ให้วัวเข้าคอกกันนะคะพี่น้อง แต่เจ๊ตุ่มจะเอาอันนี้มาให้วัวกินก่อนนะคะ ขนุนค่ะ เปลือกขนุนมาให้วัวกินก่อนนะคะ วัวเจ๊ตุ่ม ตอนนี้ก็มี9ตัวนะคะซื้อมาเพิ่มอีก2เมื่อก่อนมี7ตอนนี้ก็มี9ค่ะ ตอนเย็นกำลังกินหญ้านะคะ เล็มหญ้าเขาจะเล็มหญ้าดีก็ช่วงเย็นๆนี่แหละค่ะ ได้กินละนางนี่ได้กินละแม่ทองคูณเนี่ย แม่ทองคูณได้กินแล้ว แม่ทองคูณใกล้เข้ามาแล้ว หน้าแล้งก็หญ้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ มาแล้วปีใหม่ ปีใหม่กับหางขาวกำลังหยอกกัน เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะโยนให้กินนะคะ ไปแล้วแม่นาโพได้แล้ว โพทองได้แล้ว ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นนะ อ่ะ แม่หมูไม่รู้เรื่องอ่ะ เจ๊ตุ่มโยนให้กินแล้วนะ เปลือกขนุนค่ะ ตัวที่เขากินเป็นเขาก็จะกินนะ อ้าวโพทองเสร็จโพทองเลย โพทองนี่ชอบมาก หมู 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 เรียกไม่ได้ยิน หันหลังไปโน่น อันนี้ไว้ให้แม่หมูดีกว่าแม่โพทองกินเยอะอะ กินเปียกขนุนนะคะ ไฟดีกินดูติดคอบ่ เอาหางขาวเห็นละหางขาวหางขาวเอาหางขาวกับแม่ใครจะเห็นก่อนเอา สู้แม่ไม่ได้เลยหางขาวมึงอะ เอาแย่งแม่หรือเปล่าเอา สู้แม่ไม่ได้เลยเอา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  โอ้สู้แม่ไม่ได้เลย ไอจะมากินอะไร เอา จะให้กินไฟเดย์ ไฟเดย์กินขนุนนะคะ ไม่มีแล้ว หางขาวมาช้าไม่มีแล้ว ไฟเดย์กินหมดแล้วโน่นโน่นเอ้าหางขาว หางขาวจะได้กินไหมเอ้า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 มีการสะบัดด้วยเอ้ยไฟเดย์เอ้ย เอาเอาแย่งกันแล้วพี่น้อง เอาเอาไม่มีแล้วไอ้ ไม่มีแล้ว โอ้ยสู้โพทองไม่ได้สักตัวโพทองกิน3-4 ชิ้นแล้ว ได้หอมกลิ่นก็มาเลยได้กลิ่น ขนุนขนุนสุก นี่คือหางขาว เมื่อก่อนผอมผอมผอมกระลองเดี๋ยวนี้อ้วน ไม่มีแล้วไฟเดย์จะมาดมอะไรดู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 นางไฟเดย์ ไป นี่คือไฟเดย์นะไฟเดย์ จะมาดมอะไรเล่า ได้กลิ่นแล้วหอม ไฟเดย์กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็นวัวสาว หางขาวก็อ้วนแล้วเมื่อก่อนพร้อมกระหล่องกระแลงคิดว่ามันจะไม่โตนะ มันก็ยังโตอยู่ เนี่ยโพทองจากที่ผอมๆก็อ้วนแล้ว โพทองจากที่ผอมๆก็อ้วนแล้วแม่ลูกนะคะนี่แม่ลูก หางขาวกับโพทอง ไม่มีแล้ว นางนี่จะมาอะไรอ่ะไฟเดย์ ไฟเดย์เพศเมียนะคะลูกของโพทองค่ะ นี่แม่ นี่น้องชาย นี่พี่สาวไฟเดย์ แม่เขาก็ผอมกระหล่องช่องนั่นน่ะ แต่ลูกเขาก็อ้วนนะเนี่ยดูลูกเขา อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยไฟเดย์กำลังเป็นสาว สาวสำน้อย นี่แหละค่ะชีวิตของเจ๊ตุ่ม ชีวิตบ้านๆมีความสุขแบบบ้านๆสุขอยู่ที่เราพอใจ <laughs> นี่คือความสุขของเจ๊ตุ่มนะคะ เนี่ยวัวสาวน้อย อ้วนจำม่ำเลยดูท้องเขาอย่างกับวัวท้องเลย เดี๋ยวมาชนกันหยอกกันตรงเนี้ย ไปเด้ พี่กับน้องชนกันหยอกกันแล้วพี่น้อง นนสองตัวนู้นซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่ตัวผู้ ว่าจะเอามาทำพ่อพันธุ์จ่าฝูง ซื้อมา16,000ซื้อมาได้3-4 วันเนี้ย เนาะ ที่จันทร์อังคารพุธ3 วัน ซื้อมาได้3 วัน วัวเดี๋ยวนี้มันก็แสนรู้นะคะ ค่ำมามันก็เดินเข้าคอกเองรู้ดีดีไม่ได้ต้อนเข้ายากเลย ซื้อมาใหม่มันยังรู้เรื่องรู้ราวอยู่ ดีมาก เนี่ยสองตัวนี้เขาจะไปด้วยกันซื้อมาพร้อมกัน ตัวหนึ่ง7,000ตัวหนึ่ง16,000นะคะ ดูนะคะ ดูค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ16,000ตัวผู้ค่ะ ซื้อว่ามาจะเป็นพ่อพันธุ์ ทำพ่อพันธุ์นะคะ เดี๋ยวจะเอาวัวเข้าคอกแล้วค่ะ ได้วัวเข้าคอกกันแล้ว บรรยากาศตอนค่ำๆนะคะ ค่ำๆตะวันตกดิน บ้านอยู่ติดที่นา ก็เลยเอาเข้าค่ำได้ พอเปิดประตูออกมาก็เป็นที่นาเลย ไม่ได้ไปปล่อยที่ปล่อยไกล เปิดประตูลงก็ลงนาตัวเองเลย ก็ไล่จากนาก็เข้าคอกแค่นั้นเองนะ มีนาอยู่ติดบ้านก็สบาย ปล่อยก็ปล่อยเลี้ยงในนาเราเอง นะคะความสุขของเจ๊ตุ่ม หางขาว เนี่ย ตรุษจีนนะคะ นี่คือตรุษจีน น้องตรุษจีนเขาเกิดวันตรุษจีน กุมภาใช่ไหมตรุษจีน มีนาก็เดือนยังไม่ถึงเดือนหรือเปล่าหรือเดือนกว่า น้องตรุษจีนนะคะ น้องตรุษจีนเป็นตัวเมียนะคะ เนี่ยสาวน้อยกำลังอ้วน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ นี่คือปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้เขาจะเล่นกับคนได้จับได้ตัวอื่นจับไม่ได้นะตัวนี้จับได้ เล่นกับคนได้ค่ะ นี่คือน้องปีใหม่เขาเกิดตอนปีใหม่ ก็ได้1 ขวบแล้วเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วไปแล้วจะเข้าคอกแล้วนะ